เมื่อจิตใจของมนุษย์ ยังเต็มไปด้วยความยึดติด โลภ โกรธ หลง พระพุทธเจ้าได้ชี้ทางให้พ้นจากทุกข์ ด้วยการพัฒนาตนให้ถึงพร้อมด้วยบารมีทั้ง10ประการ บารมี หมายถึง ความดีอันยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรค สู่การหลุดพ้น คือคุณธรรมที่ผู้ปรารถนาความดีอย่างสูงสุดจำเป็นต้องฝึกฝน สั่งสม และสละแม้ชีวิตเพื่อนำพาตนและผู้อื่นให้พ้นทุกข์ 1. ทานบารมี คือการให้การเสียสละ ทั้งทรัพย์สิ่งของ เวลา กำลังใจ ไปจนถึงชีวิต ไม่ใช่เพียงการให้ภายนอก แต่รวมถึงการสละความยึดมั่นในตัวตน 2. ศีลบารมี คือการตั้งมั่นในความดีงาม ไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น รักษาศีลด้วยใจบริสุทธิ์ ไม่ใช่เพราะกลัวบาป แต่เพราะเข้าใจคุณค่าของความสงบ 3. เนกขัมมบารมี คือการออกจากความเพลิดเพลินในโลก ไม่จำเป็นต้องบวชเสมอไป แต่อยู่ที่การละวาง การไม่ตกเป็นทาสของกิเลส 4. ปัญญาบารมี คือความรู้แจ้งในธรรม เข้าใจเหตุแห่งทุกข์ รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี มองเห็นตามความเป็นจริง 5. วิริยะบารมี คือความเพียรอันไม่ย่อท้อ แม้อุปสรรคจะหนักเพียงใด เดินหน้าด้วยใจเด็ดเดี่ยว ไม่ทอดทิ้งเป้าหมายแห่งธรรม 6. ขันติบารมี คือความอดทนอดกลั้น ทั้งต่อความยากลำบาก และคำกล่าวล่วงเกินผู้อื่น ขันติคือเกราะแห่งใจที่ป้องกันเราไม่ให้หวั่นไหว 7. สัจจะบารมี คือความจริงใจซื่อตรงต่อคำพูดและความตั้งใจ ผู้มีสัจจะย่อมเป็นที่เชื่อถือ และมั่นคงต่อการปฏิบัติธรรม 8. อธิษฐานบารมี คือการตั้งความปรารถนาอันมั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ต้องใช้เวลาเป็นชาติพันชาติ ก็ไม่ละทิ้งเป้าหมายแห่งความตรัสรู้ 9. เมตตาบารมี คือความปรารถนาดีต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่แบ่งแยก ไม่หวังผลตอบแทน เมตตาโดยบริสุทธิ์ใจ 10. อุเบกขาบารมี คือความวางใจเป็นกลาง ไม่หวั่นไหวต่อสุขหรือทุกข์ ไม่เอนเอียงไปตามอารมณ์ แต่มั่นอยู่ในธรรม บารมีทั้ง10คือเส้นทางแห่งการฝึกใจ ไม่จำเป็นต้องเป็นพระโพธิสัตว์ เราทุกคนก็สามารถฝึกบารมีได้ในชีวิตประจำวัน เริ่มจากเล็กๆ อย่างการให้ การอดทน การพูดความจริง เมื่อใจเราดีขึ้น โลกก็เปลี่ยนไป บารมีคือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน เมื่อใจเต็มเปี่ยมด้วยคุณธรรม ความสุขแท้ก็อยู่ไม่ไกล ขอทุกท่านจงเจริญในบารมีทั้ง10เพื่อก้าวสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง ที่พระพุทธองค์ทรงเดินนำไว้แล้ว สาธุ